สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มิ้นมากินมะเขือเทศสดๆอีกแล้วค่ะเป็นมะเขือเทศกินเนื้อนะคะนี่เลยได้มาจากตลาดค่ะ ไม่มีเพจนะคะมิ้นสั่งมาจากตลาดเดี๋ยวมิ้นถ่ายคลิปให้ดูตอนที่มิ้นไปตลาดนะคะ
เออ มะเขือเทศเหรอคะ
ใช่ทานสด
ไม่รู้แตงญี่ปุ่น
เนื้อแน่นแล้วก็หวานแล้วก็กรอบจะบอกว่าแบบเป็นอ่าเป็นผักออร์แกนิกนะคะของเขาปลูกบนดินค่ะไม่ได้เป็นไฮโดรโปนิกนะคะ เดี๋ยวกินกับพริกเกลือค่ะ นี่เป็นของกินเล่นของมิ้นเองนะคะ ไม่อยากจะจิ้มในนี้เพราะว่ากลัวมันจะอันนี้เขาเรียกอะไรนะกลัวมันเปียกค่ะ เป็นแบบพวงๆเลยมิ้นซื้อมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะมิ้นซื้อตั้งแต่เสาร์ที่แล้ววันนี้เอ้ยอ๋อมิ้นซื้อมาได้ประมาณหกวันแล้วค่ะมิ้นซื้อเสาร์ที่แล้ววันนี้มิ้นกินเป็นวันศุกร์นะวันนี้วันศุกร์ที่แปดค่ะ นี่เลย เนื้อแบบ เนื้อแบบไม่ได้นิ่มนะคะเป็นเนื้อแบบกรอบๆเลยค่ะทุกคน ชอบ อร่อยมาก แช่เย็นมาเย็นๆเลยค่ะ ชอบ ซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วยังแบบสดอยู่เลย นี่แหละเขาเรียกว่า มะเขือเทศออร์แกนิกค่ะถ้าเกิดว่าเป็นแบบพวกยา หมายถึงว่ามะเขือเทศที่มีสารเคมีเก็บได้ไม่นานนะไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าเป็นอะไรก็ช่างจะเก็บได้ไม่นานค่ะ มีความสุข ได้กินของอร่อย บางคนถามว่าคาวหรือเปล่านะคะจากที่มินกินคลิปที่แล้วไม่คาวค่ะสำหรับคนที่ ชอบกินอยู่แล้วนะอย่างมิ้นมิ้นเป็นคนที่ชอบกินมะเขือเทศอยู่แล้วอะอืม มันก็จะมายั่ว ยั่วเรื่อยๆ จนกว่าคนที่จะคนที่กินมะเขือเทศไม่ได้จนกว่าจะกินได้ ถ่ายคลิปวันนี้ไม่รู้จะได้ลงวันไหนนะเพราะว่าไอ้คลิปที่มินกินมะเขือเทศเพิ่งลงไปเมื่อไม่นานนี้เองไง ไม่อยากจะลงติดต่อกัน อร่อยมาก กินลูกใหญ่นะคะนี่ นี่เลยเด็ดออกจาก ก้านมันเลยค่ะนี่ ไม่น่าเชื่อเนาะมะเขือเทศที่แบบ ดูดิลูกใหญ่มาก ประมาณกี่ขีดเนี่ยหนักอยู่นะ ดูดิ แน่นมากถ้าเกิด เป็นแบบฉีดยานี้น่าจะหลุดร่วงไปแล้วจริงๆ ชวบนี่เลย ยั่ว อืม ตั้งแต่กินมะเขือเทศมา มะเขือเทศกิน กินสดอะค่ะกลิ่นกลิ่นแบบว่า กลิ่นดีสุดก็คือแบบถ้าเกิดอ่าคนที่กินมะเขือเทศไม่ได้มิ้นแนะนำเป็นมะเขือเทศกินสดนะไม่ใช่แบบไปกินมะเขือเทศที่มันกลิ่นแรงๆนะเพราะว่ามะเขือเทศเขาจะมีอ่ากลิ่นเป็นแบบเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะ <coughs> เขาจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว อืม อืม มันต้องกินคำใหญ่ๆค่ะมันถึงสะใจ อืม เนื้อแบบอย่างแน่นอะ ผ่าสองซีกพอ อย่างนี้เลย ชวบเห็นไหม น่ากินไหมล่ะคะ เยอะ มะเขือเทศนะ เวลาใส่ในส้มตำแบบนี้ไม่ค่อยชอบกินเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรจริงๆไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่กินแบบนี้คืออร่อยมาก ดึกๆมาถ้าเกิดหิวใช่ไหมคะบางคนแบบอุ๊ยหิวอะไรเงี้ยมีมะเขือเทศติดบ้านไว้ก็ดีนะ อืม มีกินไปกี่ลูกแล้วทุกคน สี่เหรอ กินเยอะมาก กินลูกนี้หมดก็พอละ เปลืองค่ะกินหลายลูก <laughs> เอาไว้กินวันอื่นมั้ง เนื้อแน่นดีเหลือเกิน นี่เลย มิ้นสังเกตนะคนที่ไม่กินส่วนใหญ่เขาจะบอกว่ามะเขือเทศมันคาว ไม่มีความคาวเลยสำหรับมิ้นอะมันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเลยอะจริงๆมันอยู่ใน คือมะเขือเทศนี่อยู่ในโหมดอะไรโหมดผักหรือว่าโหมดผลไม้โหมดผักสิใช่ไหมอืมแต่มิ้นอะถือว่ามันอยู่ในโหมดผลไม้เพราะว่ามิ้นกินเป็นผลไม้เลยค่ะทุกคน โลละร้อยยี่สิบค่ะ มิ้นซื้อวันนั้นอะหมดไปสี่ร้อยกว่าบาทอะ มิ้นซื้อหลายโลทุกคน แค่อันนี้อันเดียวก็โลหนึ่งแล้ว <laughs> สี่ลูกเนี่ยหนักมากโลหนึ่งค่ะนี่ โลหนึ่งจริงเพราะว่าเนื้อมันแน่นมากค่ะเห็นไหม มันมีความแน่นแบบ เนี่ยกดยังไม่ลงเลย แน่นไม่แน่นอะกดไม่ลงเลยค่ะจริงๆเนื้อเขาแน่นจริง เนื้อแน่นแล้วก็อร่อย ใครที่ขอพิกัดมิ้นนะคะตลาดอยู่สะอาดถนนศรีนครินทร์ค่ะ ข้างพาราไดซ์ค่ะ พาราไดซ์ศรีนครินทร์ คลิปที่แล้วมินเอามินซื้อมาจากแมคโครคลิปนี้ซื้อมาจากตลาด อืม พ่อค้าจะมาแค่วันเสาร์วันเดียว วันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ย จะมาแบบว่าช่วงต้องไปเช้าๆนะเพราะว่าของเขาหมดเร็วมาก เพราะว่าของเขามันเป็นออร์แกนิกไงคนก็จะแบบมุงกันนะมุงซื้อกัน มิ้นซื้อ baby cos ของเขามาด้วย เก็บได้นานมากไม่เสีย อร่อยอ่ะทุกคน เหลืออีกแปดลูก เดี๋ยวทำคลิปยั่วอีก <laughs> จริงๆนั่นแหละก็คือแบบบางคนขอพิกัดมิ้นอะเนาะก็คือถ้าเกิดแบบใครหาไม่ได้แถวบ้านไม่มีถ้าเกิดว่ามีแมคโครแมคโครก็ นั่นแหละก็แวะไปซื้อที่แมคโครถ้าแมคโครอ่ะคือมิ้นซื้อประมาณ สี่ลูกอะประมาณห้าสิบกว่าบาทอะอืม แต่ลูกมันจะแบบไม่ได้แน่นขนาดนี้นะอันนี้คือแบบมันสดๆจากต้นเลยไงดูดิกิ่งก้านใบยังอยู่อยู่เลยอะเออมันสดจริงๆอันเนี้ยอืมพ่อค้าก็มาจากวังน้ำเขียวค่ะวังน้ำเขียวนี่โคราชปะ นครราชสีมาใช่ไหม ใช่ไหมหรือว่านครนายก <laughs> มินก็สับสนว่าแบบวังน้ำเขียวนี่อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยมินสับสนค่ะ นั่นแหละเขาก็จะมาแบบจะมาเวลาอยากกินก็คือจะต้องไปแบบจะต้องตื่นเช้าๆนิดนึงเพื่อที่แบบว่าไปตลาดตอนเช้าในวันเสาร์ค่ะ ถ้าไปประมาณเก้าโมงนี่คือตลาดคือแบบว่าคือไม่มีอะไรแล้วอะก็คือแบบว่าเหลือแต่แบบว่าของที่แบบ เราไม่เราไม่ต้องการอะอืมแต่ถ้า อยากกินผักสดๆต้องไปแต่เช้าต้องไปแต่เช้าถ้าเกิดใครอยู่แถวศรีนครินทร์นะคะตลาดอยู่สะอาดนะคะอยู่ข้างกับ พาราไดซ์ศรีนครินทร์ค่ะ อยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าลงสถาลงจากสถานีรถไฟฟ้าก็คือแบบว่าเจอเออันนี้เลยนะเจอตลาดเลยนะรถไฟสถานีอะไรนะ สวนหลวงค่ะสวนหลวง ลงสถานีสวนหลวงก็เจอเลยค่ะคือแบบง่ายมากถ้าเกิดใครอยู่แบบบ้านอยู่ใกล้รถไฟฟ้าก็คือมาได้เลยอืมของกินเยอะมากเยอะจริงๆคือแบบตรงฝั่งพาราไดซ์นี่จะขายแบบพวกเสื้อพุงเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยเพียบแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบตลาดสดอะค่ะพวกของสดพวกปลาอะไรเงี้ยคือสดแบบสดจริงสดจังอะคือปลานี่แบบใหญ่มากแล้วก็พวกกุ้งพวกอะไรเงี้ยแล้วก็ของกินต่างๆอะไรเงี้ยเยอะ บางทีมิ้นไปนะมิ้นไม่ได้อะไรกลับมาเลยเพราะอะไรรู้ไหมของกินเยอะเกินแล้วแบบเคยเป็นไหมเวลาที่เราเจออะไรเยอะๆแล้วแบบไม่รู้จะซื้ออะไรอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรกลับมาส่วนใหญ่มิ้นไปอ่ะมิ้นจะได้แต่ผักกลับมา <laughs> จริงๆคือผักนี่ทุกครั้งเลยแบบหิ้วจนแบบว่าคือแบบอย่างอันเนี้ยมิ้นจะไม่ซื้อแค่แบบว่าโลสองโลมิ้นจะซื้อสามสี่โลผักอีกอะไรอีกอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาแช่ตู้เย็นไว้ถ้าไม่ถ้าบ้านมิ้นอะนี่ทุกวันนี้นะบ้านมิ้นตู้เย็นอะตู้เย็นที่แช่ปกติมีทั้งหมดสามตู้มีตู้แช่ใหญ่อีกตู้นึงเชื่อไหมว่าไม่มีที่แช่มินก็งงไม่รู้มินแช่อะไรนักหนาในตู้เย็นอะจริงๆแช่เยอะมากแช่แบบเยอะไปหมดอะจริงๆ <laughs> ซื้อตู้เย็นกี่ตู้ก็ไม่เคยพอบ้านใครเป็นมั้ง คือแบบตู้เย็นซื้อมาใหญ่แค่ไหนก็คือแบบไม่เคยที่จะพออะไรเงี้ยในการที่จะแช่อะไรเงี้ยทั้งๆที่มินเคลียร์ของตลอดเลยนะคือกินแล้วก็คือเคลียร์ตลอดเลยก็คือแบบ ก็เต็มตลอดอะไรเงี้ย <sighs> มีนี่ <laughs> บ้านนี้ยิ่งกว่าร้านขายของชำอีกอะจริงๆบ้านมีตู้เย็นใหญ่ๆอะสองตู้ตู้เย็นเล็กอีกตู้หนึ่งแล้วก็ตู้แช่กี่คิวไม่รู้อีกตู้หนึ่ง นั่นแหละ โอเควันนี้ก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ